เพื่อนๆหลายท่านสั่งเป็นแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายท่านนะครับ สั่งซื้อเป็นแล้วนะครับสำหรับแบงค์นะครับสิบ บาทที่มีตัวหนังสือสีแดงข้างล่างแบบนี้นะครับใบละ ห้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆออเดอร์กันมามากเลยนะครับออเดอร์กันมาตามที่อยู่ในมือที่ยังไม่จัดเสร็จทีนะครับ เอาเป็นว่านะครับ วิธีการสั่งซื้อง่ายๆนะครับ บอกราคากันก่อนเลยนะครับ ขอบอกราคาก่อนเลยง่ายๆเลยครับแบงค์นี้นะครับห้าสิบ บาทนะครับแบงค์นี้ ห้าสิบ บาทนะครับแบงค์นี้นะครับสองร้อย บาทนะครับ วิธีการสั่งซื้อนะครับง่ายๆเลยเหมือนเพื่อนๆที่สั่งกันเข้ามาได้แบบนี้นะครับ ก็คือพิมพ์จำนวนที่อยากจะได้มานะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรใส่บ้านเลขที่มาเลยนะครับ และตีจะติดต่อกลับไปเลยนะครับ ว่าจะส่งให้นะครับ ก็เพื่อนๆง่ายๆครับก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ จะใส่แต่เบอร์โทรอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือจะใส่บ้านเลขที่มาเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านที่สั่งสั่งกันเข้ามาแบบนี้ก็คือใส่บ้านเลขที่เข้ามาเลยนะครับ ในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ทวนเลยนะครับ หายากครับ ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าสิบ บาท สองร้อย บาทครับ สั่งได้เลยครับ